นนท์ครับจากบล.อาร์เอชบีอยู่ในสายแล้วเหมือนกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมหุ้นไทยวันนี้ก็มีแรงซื้อเข้ามานะครับปิดได้ค่อนข้างดีทีเดียวสัปดาห์หน้าลุ้นต่อยังไงได้บ้างครับ
ก็มีลุ้นนะครับ แต่ว่าปัจจัยหลักๆ น่าจะเป็นในประเทศเนี่ย คงจะเป็นงบของแบงก์เพราะว่าแบงก์สัปดาห์หน้าจะเริ่มประกาศงบในวันจันทร์ แต่ว่าช่วง 2-3 วันเนี่ยงบการเงินของทางแบงก์อเมริกาก็ประกาศแต่นี้ในประเทศเนี่ยโฟกัสคงอยู่ที่งบแบงก์ ว่าจะออกมาได้ดีแค่ไหน ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมก็ประเมิน
ครับ
ประมาณสัก 54,000 ล้าน ทั้งกลุ่มของแบงก์นะครับ ก็เพิ่มขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q แต่ว่าการเพิ่มขึ้นหลักๆเนี่ยมันจะมาจากฝั่งของการควบคุมเรื่องของตัวค่าใช้จ่าย
อืม
เช่นถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานที่ลดลง เพราะว่า Q4 เป็นช่วงที่แบงก์จะมีค่าใช้จ่ายทางการตลาดหรือว่าการ
ครับ
พนักงานเนี่ยค่อนข้างสูง แต่ถ้าเทียบกับเมื่อไตรมาสที่ 1 ปี 59 เนี่ยก็จะได้ประโยชน์จาก 1 ก็คือ NPL เริ่มขึ้นในอัตราช้าลง สำรองหนี้ก็จะลดลง แล้วก็เรื่องของการควบคุมต้นทุนทางการเงินที่ทำให้ตัว margin ของแบงก์ดีขึ้นงั้นสังเกตว่าการเพิ่มขึ้นกำไรของแบงก์ถือว่าอยู่ในโทนที่ดี แต่จะมาจากฝั่งของการลดค่าใช้จ่ายซะมากกว่านั้นในประเทศตรงนั้นคือตัวแปรจะทำให้ในสัปดาห์หน้าเนี่ย SET จะทะลุผ่าน 1,600 ได้หรือไม่ ส่วนปัจจัยต่างประเทศก็มีนัยยะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ก็อาจจะดูที่ว่าความรุนแรงเนี่ยมันจะคืบคลานเข้ามาใกล้ทาง เอเชียมากแค่ไหน ก็คือเรื่องของการเมืองความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและซีเรียนั้นผมคิดว่าก็ค่อนข้างไกลตัว แต่ว่าสิ่งที่ต้องจับตามองก็คือว่าอเมริกาเริ่มรุกเข้ามาที่ทางฝั่งของคาบสมุทรเกาหลี แล้วก็เจรจากับจีนหลังจากที่ผู้นำสองประเทศเจอกันว่าให้จีนช่วยไปเจรจาไปจัดการเกาหลีเหนือ ในเรื่องของการทดสอบตัว ขีปนาวุธนิวเคลียร์ตรงนั้นเองจีนเองก็เหมือนกับปฏิบัติตามก็คือมีการปรามว่าอย่าทำเลยนะครับแล้วก็อเมริกาก็สำทับไปว่าถ้าจีนจัดการไม่ได้อเมริกาจะมาจัดการอันนั้นผมคิดว่าความรุนแรงที่จะมีผลในเชิง sentiment ต่อตลาดหุ้นบ้านเราหรือไม่ก็คือว่าการเจรจาระหว่างจีนและเกาหลีเนี่ยคือเกาหลีจะฟังจีนหรือเปล่า
ครับ
นั่นก็ต้องตามนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสัปดาห์หน้าวันจันทร์เนี่ยจะมีตัวเลขสำคัญก็คือ GDP ของจีนไตรมาสที่ 1 ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งตลาดคงจะมองในเชิงของภาพเศรษฐกิจโดยรวมเป็น3ปัจจัยที่ผมเชื่อว่าค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันในสัปดาห์หน้าเช่นถ้าว่างบแบงก์ออกมาในโทนที่ดีกว่าคาดนะครับความตึงเครียดในสถานการณ์ที่ซีเรียเกาหลีเนี่ยมันไม่มากและ GDP จีนถ้าออกมาในโทนที่เจ็ดกลางๆขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่า SET ในสัปดาห์หน้าเนี่ย น่าจะขึ้นไปทดสอบ 1,600 แต่ว่าตัวเลขที่สำคัญในสัปดาห์หน้าถ้าเกิด SET ยังคง sideway up ขึ้นไปได้ก็คือว่า 1,620 เป็นระดับที่สำคัญเหตุเพราะว่า
ครับ
SET ถ้าย้อนหลังไปปีเศษๆตั้งแต่ในช่วงกุมภาพันธ์ปี 58 SET สูงสุดแค่ 1,619 จุด ยังไม่เคยทะลุ
อืม
1,620 เลย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยถามว่า 1,600 เป็นไปได้ไหมผมเชื่อว่าทำเป็นไปได้ถ้า 3ปัจจัยนี้ออกมาในโทนที่เป็น
ครับ
positive แต่การที่จะทะลุผ่าน 1,620 เนี่ยผมเชื่อว่าถ้านักลงทุนระยะสั้นเนี่ยคงไม่ง่ายที่จะทะลุผ่านไปงั้นเนี่ยให้กรอบก็คือว่าทะลุ 1,600 ก็คงจะไปเจอแนวต้านสำคัญที่ 1,620 แล้วก็ อย่างที่เรียนทราบคือแบงค์ขึ้นมาเยอะแล้ว
ครับ
แล้วก็ประกาศงบเนี่ย จะดีไม่ดีก็แล้วแต่คือต้องดีมากๆถึงจะทำให้หุ้นแบงค์เนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้าไปอีกงั้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้เซอร์ไพรส์ในเชิงบวกมากๆผมก็คิดว่า นักลงทุนระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในการ take profit กลุ่มแบงค์เนี่ยกลุ่มแบงค์สัปดาห์หน้าอาจจะมีแรงกดดันในเรื่องของการขายทำกำไรไปบ้างนะครับงั้นเนี่ย
อืม
การลงทุนก็อาจจะต้องสวิตช์จากหุ้นกลุ่มที่มันเคย outperform มากๆเช่นแบงค์ ICT เนี่ย
ครับ
หลบมาอยู่ในหุ้นซึ่งผมเชื่อว่า โมเมนตัมตอนนี้เริ่มดีแล้วราคาหุ้นก็เริ่มส่งๆได้ที่ดูไว้เนี่ย sector ท่องเที่ยวเอราวัณยังดีอยู่นะครับ
ครับ
กลุ่มรับเหมาผมก็คิดว่า มันแย่มาสักพักใหญ่ละแต่ว่าโมเมนตัมของ2ตัวใหญ่เช่น
อืม
CK STEC เนี่ยโมเมนตัมของราคาเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งกลุ่มบันเทิง Work เนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างดีแล้วในเชิงของ performance ที่เกิดขึ้นเพราะว่ารายการเรตติ้งค่อนข้างดี
ครับ
แต่ว่าราคาหุ้นไปเยอะก็เลยมาดูอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่น่าสนใจคือ Major งั้นเนี่ย
อืม
ก็อาจจะหลบจากหุ้นที่ perform ดีๆมาอยู่ในหุ้นที่เป็น laggard play และ momentum price ที่ดีครับ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวคุยกันใหม่สัปดาห์หน้าหลังสงกรานต์นะครับเดินทางปลอดภัยครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับเช่นเดียวกันครับผมครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ไปติดตามกันต่อกับ News Highlight ครับ